สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักหักแพงสุขุมคนมาพี่น้อง ถึงเวลากินของแซ่บแล้ว สำหรับคลิปนี้ สาวมนจัดให้บ่าวเพชรโดยตรงเด้อพี่น้องนะมามาพี่น้องมา หมอนทองสดๆออกจากหน่วยเลยพี่น้อง ตอนซื้อนะคลิปคลิปแรกบ่าวเพชรลงไปคลิปนี้ไม่กินน้ำกันพี่น้อง ใส่ใบตองย่างดีคลิปนี้เพราะว่า มันยังสิบ่ได้สะท้อนเสียงกล้องไหม มาพี่น้องมา น้องมนต์ไปกินวะ
กินโลด
มันแล้ว มาพี่น้อง สีงามๆออกจากหน่วยสดๆ อืม ป้า หวานนี่ดีพี่น้อง บรรยากาศสวนเน่า ก็ครึมๆบรรยากาศดีๆช่วงนี้ประมาณหาโมงแรงเนี่ยพี่น้องหาโมงกว่าแล้วเริ่มมืดแล้ว อืม หวานมันพี่น้อง เพิ่นวางในกรอบนอกนุ่มในคือกรอบในนุ่มนอกแล้วเพิ่นวางวางไหนก็
แซ่บบ่
ครับยอดเลยแม่
แซ่บแต่หน่วยมันแซ่บ
อืม เพิ่นมีให้เรียกเลยพี่น้อง ถ้าผู้ใดอยากได้แบบ ในกล่องโฟมนะเพิ่นก็เฮ็ดไว้ให้ถ้าผู้ใดเฝ้านะถ้าผู้ใดบ่เฝ้าก็เรียกหน่วยเอา แล้วเพิ่นก็ปาด ปาดอะไรเฮาเอานิ้วจิ้มเบิ่งว่าผู้ใดสิมักส่ำใด สุดยอด
มึงกินแน่ตะคู
มานั่งมามานั่ง พี่น้องเบิ่ง
โอ้ย ผมกับฮาลุงอลังอยู่พี่น้องเอ้ย
อืม
สวัสดีค่ะ
อืม
กินเด้อ
เอาเลยครับอันนี้ของพ่อหักมา
มองกินนู่นนี่ก็ได้ดอก
อืม
โอ้ยพี่น้องเอ้ยเลือกกินก่อน
อืม
พอเห็นพ่อใหญ่หวันกินหวาน <laughs> น้องงัดเมื่อไปก็เปิดกล่องย้วมใส่ย้วมใส่โอ้ยก็สิแซ่บหลายเนาะ
อืม ที่อยากขอบ่อยากดอกข้อยเบิ่งคลิปเพิ่นกินแล้วข้อยเลยอยาก
ยามมันน่ะฟ้าวกินจนมันแพง
อืม
แต่เบิดยามมันบ่ได้กิน
อืมรสชาติเนี่ย เราเป็นอยากบอกว่า เมื่อการรสชาติของทุเรียนนะพี่น้องอยากจะอธิบายแนวใดแซ่บ บ่เวลาทุเรียนเนี่ยต้องหมอนทองนะแซ่บ ครับก้านยาวบ่ แซ่บ แล้วการเงาคันมีนบำมุกดาหารเนาะ
นี่หรอก นูมีกับหูเฮือ
อืม เห็นแตะหมอน
การงานตรงกรุงเทพ
อืม
เขาขายกันโลละหมื่นสอง ทุเรียนเพียง โลละหมื่นสอง
เขาก็จะขอหอมในหั่นดอก
โอ้ย
อืม ผู้ใดกินบ่หมดมันติดอยู่ขอหอมแน่
ข้อยก็คือสิบ่ได้กินดอกยืนกายซื่อ
<laughs> ก็เรียน
โลละหมื่นสองพี่น้อง
อืม
งามบ่ดีได้ไหน
อืม อืม
สมเขาขายหมื่นสองตรงนี้งามคู่กับงาม
อืม เอา ดูไปน้องนวลนะปาด
อืม โอ้ย เอาเอาพูหนึ่งพอ
อืม
กินเป็นหมูบ่เผ็ด
อันนั้นทางนี้ไปมันขาวของ ต้องอันทางเลียงไงพี่น้อง เอา
อืม
พี่น้อง นั่งกินอยู่ดีๆมาแล้ว
อืม
แซ่บ แซลมอนเรียกพอดีเลย
ข้อยคนมักกินทุเรียน
อืม กรอบๆ เอาตัวถันมันเลี้ยวคลิปพี่น้อง ฝนมาอะไรอ่ะ
น้องนัดซื้อเมื่อวานนี่สามหน่วยห้าร้อยบาท
อืม
น้องอ้นเจ็ดหน่วย
อืม
หกหน่วยเจ็ดร้อย
อืมเฉลี่ยหน่วยร้อยกว่าบาทหน่อยๆ
อืม เจ็ดร้อยแปดสิบ
อืม
หกหน่วย
สำหรับผู้มักทุเรียน เพิ่นก็ว่าแซ่บว่าหอมพี่น้อง สำหรับผู้เพิ่นบ่มักเพิ่นก็ว่ากินเหม็นกินขิวเนาะ แล้วแต่ผู้มัก ผู้ใดมักก็มากินนำกันเด้อพี่น้อง แซ่บนำกัน อืม แต่ข่อยเงิดเด้พี่น้องเงิดผู้เพิ่นกินหมด สองสาม โลนะ เพิ่นเฮ็ดคลิปนะ
เอ้า
บ่เพียก็เคยเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดคลิปเด้อ
ของมันแซ่บ
เต็มนี่หมดแล้วเพิ่นกินหมดเลยเด้แม่ อืม
กินเลยล่ะ
เบิ่งกินเก่งอ่ะ
เอามันแซ่บเนาะ
อืม
มันคือกินขนมนี่กินทุเรียน
แม่นอยู่
มันหวาน
มี เอฟ ซี แนะนำเด้ เอฟ ซี เพิ่นบอกว่า ถ้าผู้ใดอยากกินแซ่บเนี่ยออกมาเป็นในแบบนี้เอาไปใส่ตู้เย็นไว้ ใส่ฟรีซไว้พอเป็นคือไอศกรีมเอามากัดกินบัดเนี่ย คักขนาดเพิ่นว่า
คือไอศกรีมแบบ
อืม
ฟิตไปเนาะ
ตลาดโคกสุวรรณผลไม้มันไม่มีแต่ทุเรียนเด้ มันมีมังคุดก็มีบักเงาะก็มีผลไม้หลากหลายอยู่ อยากให้พี่น้องมาเที่ยว อะไรอยู่ไกล พิมพ์มาโลดตลาด ผลไม้โคกสุวรรณมุกดาหาร
เปิดใหม่ปีนี้แหละ
หมอเพิ่งเปิดปีนี้แหละพี่น้อง
มุกดาหารเฮากับมีหลายหม่อง
อืมอ๋อ
น่าเที่ยวน่าสนใจ น้องมากก็บ่ได้พาไปเที่ยวดอกเพิ่นไปฟ้าวมาฟ้าวห่วงลูกห่วงหลานห่วงเฮือนห่วงซาน
ห่วงลูกเรา
มีแต่แนวห่วง
อืม ห่วงผัว ห่วงลูกห่วงเงี้ยน
ห่วงเบิดนั่นแหละเนาะ
อืม
เบิ่งในอันลูกกับผัวน่ะก็คือเด็กน้อยเห็นแน่แล่นกอดอะจนไห้
อืมก็คือว่าคนบ่เคยห่างกันเนาะ
กัน กะหน้าแม่อันเพิ่นเว้าให้ฟังอันมุ่นเอ้ยอันผัวกันจะแม่นคือเด็กน้อยแล้วไห้
อืม <laughs>
อุ้มลูกก็ไห้ว่าคือฮอดเจ้าแฮง
อืม
ถ้าดูโตนเนาะ
ฮอดเมียคือฮอดลูก
อืมข้อยเห็นข้อยก็เดือดโตนข้อยเห็นนางลุงแล่นกอดแม่
เพราะว่าการหน้าเราก็เพิ่ง ได้แฟนเนาะแต่เพิ่งได้เมียได้ลูกคนแรกคือกัน
ได้ลูกตาหักอยู่ลูกก็ตาหักอีหลีหั่นล่ะ
อืม อืม น้องเมียเป็นตาฮักอยู่
น้อยนักนะเด็กน้อย
ตาฮักอยู่พี่น้อง
เด็กน้อยผู้ชายที่ตาหัก
ตาฮักเพราะว่ามันเกลี้ยงขาวอ่อนร่อนแหมผู้น้อย สมณะได้น้อยล่ะ
อืม
อืม
เกี่ยงคือกันกับมานาตอนน้อยๆเนาะ
อืม ยัง เด้อพี่น้องบ่เพชรตากฝนกินกับพี่น้องเลยเนี่ย
แซ่บบ่พูน นะ <laughs> เปิดล้างกล้องนะพี่น้องล้างกล้อง
อืม อืม
อืม ก็สิแซ่บอยู่ดอก อืม
อืมข้าพอให้พอใส่เองหน่อยเนี่ยมัน
ใช่ยัง
ข้าวเหนียวไม่ค่อยขอลืม <laughs> ลืมข้าวเหนียว
เอากินข้าวเหนียวก่อน
อืม ปั้นเดียวพอ
อยากกินข้าวเหนียวหมู
อืม อืม ลูกก็นอนเนี่ย นอนตั้งตอนขึ้นรถมาแล้ว
เพิ่นพักผ่อนเพิ่นเมื่อย เพิ่นเฮ็ดแต่เวียก
ตอนน้องม่อนอยู่จันทน์แล้วไปกินทุเรียนเก่งปานนี้เด้อ ดูตอนอยู่ระยองบัดมาอยู่นี่แล้วกินเก่งขึ้นแล้วเขาสังเกตบ้าง อืม
เพิ่นมัก
ก็กี่เจ้าก็บ่ค่อยกินปานนี้
เพิ่งค้นพบ
อืม
ว่าตัวเองชอบทุเรียน
อืม แต่หน่วยนี้อยากอันนั้นเหรอเด้อในนี่
มันเป็นไง
เรื่องเบิ่ง มันอยากแบบว่าคนมักตั้มมันทั้งแม่นะ อันนี้มันมันนิ่มเกินไปแล้ว อืมก็แซ่บอยู่
หวานอยู่บ่
อืม จะมาคนละหน่วยเนาะ
อืม
นี่พี่น้องเห็นว่าอันนี้มันอยากมันอยากกดเขาคักกว่าตัวนั้นบ่เบ็ดซ้ำอันที่ให้น้องมันนั่นแต่
อืมก็แซ่บ
อืม เลอะขอโทษได้ไหมเนาะ เอาอีกบ่
บอกพอพอ อิ่มจะเราสิกินข้าวบ่ได้
อืม
มื้อแลงสิเฮ็ดหยังกินน้อเฮ็ดกับข้าว หาหยังเผ็ดเผ็ด กิน ถ้ากินหยังมีหมู่กินก็แซ่บเบิดล่ะพี่น้อง
อืม
คันว่าสิอิ่มนำข้าวหั้นแหละเจ้า
มันฝนตกอะไรแต่ว่าบ่เป็นจะให้มันจบคลิปท่านเลื่อนดู อืม
เออ ถ้าฝนตกก็มันหล่นใส่หัวแล้วก็ปิดซะ
เมื่อไหร่แม่
ลาพี่น้องซะสำบางซั่นน่ะ
เอา
ฝนตกห่ำหัวล่ะ
แล้วคลิปนี้ลาไปก่อนครับ